สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูแหม่มนะคะ ครูแหม่มนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการสวมใส่กางเกงเอวยืดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมเรามายืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ โอเค นักเรียนทุกคนกำมือขึ้นมาค่ะ ถ้าใครร้องได้ร้องไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ แล้วก็ทำท่าประกอบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ โอเค กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูมือตรงหมุนไปรอบตัว นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบกางเกงเอวยืดของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะพาสวมใส่กางเกงเอวยืดนะคะ โดยการที่ให้นักเรียนนะคะนั่งบนพื้นค่ะ อ่า นักเรียนทุกคนยืดขาออกมาค่ะ ยืดขาออกมา แล้วก็หยิบกางเกงเอวยืดของตัวเองขึ้นมา ยืดหัวกางเกงของตัวเองออกค่ะ ยืดหัวกางเกงออกแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้สอดขาข้างหนึ่งของตัวเองเข้าไปก่อนนะคะ ข้างใดก็ได้ สอดขาเข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็ดึงขากางเกงขึ้นมา แล้วเหลืออีกข้างหนึ่ง สอดขาอีกข้างหนึ่งเข้าไป แบบนี้ดึงขากางเกงขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับที่หัวกางเกง ยืดหัวกางเกงทั้งสองออกค่ะ ยืดหัวกางเกงออกแล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นมา ขยับก้นขึ้นเล็กน้อย แบบนี้ แล้วก็ยืดดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้ โอเค นักเรียนทุกคนทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ ถ้านักเรียนนะคะ นั่งพื้นแล้วทำไม่ค่อยถนัด สามารถนั่งบนเก้าอี้ แล้วก็สวมใส่กางเกงได้ หรือนักเรียนคนไหนที่เก่งแล้วใส่กางเกงได้เองคล่องแล้วก็ยืนใส่กางเกงได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ